งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ให้สิทธิ์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
ท่านผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ ดีประเสริฐ เกิดวันที่ 19 ตุลาคม 2503 เป็นบุตรของพันโทสุวัฒน์ ดีประเสริฐ และคุณแม่ประเสริฐ คำพุทธ คู่สมรส นางนิสากร ดีประเสริฐ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนอนุบาลกองทัพบกอุปถัมภ์โยธินวิทยา ระดับชั้นประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลาย ป.4 ถึง ป.7 โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์โยธินวิทยา ระดับชั้นประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้นถึงตอนปลาย มศ.3 ถึง มศ. 5 โรงเรียนเบญจมราชูทิศ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง เอกพลศึกษา วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ครุศาสตรบัณฑิต เอกสังคม วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ประกาศนียบัตรบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการวันที่ 27 สิงหาคม 2527 27 สิงหาคม 2527 ตำแหน่งครู 2 และอาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านหนองตายอด อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี 30 มีนาคม 2535 ตำแหน่งอาจารย์ 1 และอาจารย์ 2 โรงเรียนบ้านพุตะเคียน สปอ.จอมบึง สปจ.ราชบุรี 1 มีนาคม 2541 ตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนชุมชนวัดรางบัว แหลมราชบำรุง สปอ.จอมบึง สปจ.ราชบุรี 9 ธันวาคม 2541 ตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนชุมชนวัดรางบัว แหลมราชบำรุง สปอ.จอมบึง สปจ.ราชบุรี 1 กุมภาพันธ์ 2543 รักษาการในตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวันครู 2503 และเลื่อนตำแหน่งเป็นอาจารย์ใหญ่ โรงเรียนวันครู 2503 บ้านหนองบัว สปอ.จอมบึง สปจ.ราชบุรี 1 ตุลาคม 2546 ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวันครู 2503 บ้านหนองบัว สพท.ราชบุรีเขต 1 24 ธันวาคม 2547 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวันครู 2503 บ้านหนองบัว สพท.ราชบุรีเขต 1 1 ธันวาคม 2549 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแจ้งเจริญ บุญเหลือประชาสงเคราะห์ สพท.ราชบุรีเขต 1 1 พฤศจิกายน 2560 ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพานิช สพป.ราชบุรีเขต 1 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ 5 ธันวาคม 2538 ตริตาภรณ์มงกุฎไทย 5 ธันวาคม 2540 ตริตาภรณ์ช้างเผือก 5 ตุลาคม 2544 ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย 5 ธันวาคม 2549 ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก 5 ธันวาคม 2555 เหรียญจักรพรรดิมาลา
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
คุณครูศิริรัตน์แจ้งใจ เกิดวันที่ 18 พฤษภาคม 2504 เป็นบุตรของคุณพ่อลำเนาแจ้งใจ และคุณแม่จรูญแจ้งใจ สถานภาพโสด ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนต้น ป.4 โรงเรียนบ้านหินดาด ระดับชั้นประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย ป.7 โรงเรียนบ้านเขาฝาชี ระดับชั้นประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย มศ. 5 โรงเรียนสะอาดพเดิมวิทยา ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาลัยครูภูเก็ต ครุศาสตรบัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ วิทยาลัยครูจันทร์เกษม ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการวันที่ 23 พฤษภาคม 2526 23 พฤษภาคม 2526 ตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนบ้านด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ 1 มกราคม 2527 ตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนบ้านโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ 16 เมษายน 2529 ตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนบ้านลำพระ อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี 25 มีนาคม 2530 ตำแหน่งอาจารย์1โรงเรียนบ้านบ่อ สปอ.สวนผึ้ง สปจ.ราชบุรี 1 ตุลาคม 2535 ตำแหน่งอาจารย์2โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อ สปอ.สวนผึ้ง สปจ.ราชบุรี 1 กุมภาพันธ์ 2549 ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อ สปอ.สวนผึ้ง สปจ.ราชบุรี 15 มกราคม 2552 ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สพท.ราชบุรีเขต1 17 มิถุนายน 2553 ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สพป.ราชบุรีเขต1 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ 5 ธันวาคม 2531 จตุภาภรณ์ช้างเผือก 5 ธันวาคม 2535 ติตาภรณ์มงกุฎไทย 5 ธันวาคม 2539 ติตาภรณ์ช้างเผือก 5 ธันวาคม 2543 ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทย 5 ธันวาคม 2547 ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
คุณครูประจวบประคองจิตมั่น เกิดวันที่ 20 ธันวาคม 2503 เป็นบุตรของคุณพ่อกิมฮวดแซ่อัง และคุณแม่ม่วยแซ่อัง สถานภาพโสด ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนวัดช่องลม ระดับชั้นระดับ 3 ถึงระดับ 4 การศึกษานอกโรงเรียน ศึกษาผู้ใหญ่โรงเรียนวัดเขาวัง ระดับชั้นระดับ 5 การศึกษานอกโรงเรียน ศึกษาผู้ใหญ่โรงเรียนเบญจมราชูทิศ ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง วิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์ทั่วไป วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึง ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน บรรจุรับราชการวันที่ 4 สิงหาคม 2536 4 สิงหาคม 2536 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนเทศบาล 4 วัดมหาธาตุวรวิหาร 1 ตุลาคม 2537 ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี 2 ตุลาคม 2539 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 4 โรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี 2 ตุลาคม 2543 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 5 โรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี 30 มกราคม 2547 ตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 6 โรงเรียนเทศบาล 5 พหลโยธินรามินทรภักดี 16 ตุลาคม 2549 โอนจากพนักงานครูเทศบาล มาเป็นตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดเขาไก่แจ้ 1 กุมภาพันธ์ 2553 ตำแหน่งครูวิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดเจติยารามบัณฑิตประชาน้อยพานิช สพท.ราชบุรีเขต 1
สองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต